สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชม สวนอรนุชนะคะ มาชมผลเชอร์รี่นะคะ ลูกโตๆ อันนี้ถนนเข้ามาในสวนนะคะ ค่อนข้างจะเละมากๆเลย บรรยากาศนะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมากนะคะ ฝนตกหนักมาก อันนี้บ่อปลานะคะ เราจะพามาชมสวนนะคะ ต้นผลเชอรี่ วันนี้มีโอกาสนะคะปลูกตะไคร้ด้วยนะคะ ฤกษ์งามยามดีได้ปลูกตะไคร้ แต่ให้ปักตะไคร้คงไม่ได้ <laughs> มาดูผลเชอรี่นะคะ ตานะคะ ผลเชอรี่ของเราค่ะ เชอรี่ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่นะคะ เนื่องจากปีนี้ค่อนข้างจะได้ปุ๋ย ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ลูกก็เลยโต นะคะ เชอรี่พันธุ์ญี่ปุ่นนะคะของเรา มีอยู่3ต้น แต่ว่าปีนี้ดกมากนะคะ ใครอยากลองชิมมาแวะชิมได้เลยนะคะ ช่วงนี้ กำลังดก ดกเลย ลูกใหญ่ค่ะสวย ผลสวยมากนะคะ ลูกแดงๆ อันนี้ก็ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ อันนี้เป็นสวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมหน้าบ้านน้อยๆของเรา อันนี้เป็นสวนหย่อมนะคะ ดอกไม้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ ที่มีแต่หญ้า อันนี้ทำไว้ตั้งแต่หลานยังเล็กๆนะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีบ้าน ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสวน บ่อน้ำตกน้อยๆของเรานะคะ คุณนายตื่นสาย สวยงามค่ะ ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็น สมุนไพรค่ะ เป็นสวนสมุนไพรเล็กๆ เอามาปลูกไว้ นะคะ พาเดินชมไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพาไปชมสวนเตยนะคะ เราปลูกเตย ไว้นิดนึงนะคะ ทำเป็นสวน อันนี้เดินข้ามถนนมานะคะ อันนี้เป็นบ่อพักปลานะคะ บ่อพักปลานิล ใครต้องการ อยากได้ปลานิลนะคะ สั่งได้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ สั่งได้ราคาพิเศษ เราจะเดินลงไปชมสวนเตยนะคะ อุ้ย เขาบอกว่าปลูกเตยต้องมีแสลมกลางให้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำนะคะ เตยก็จะเหลืองๆนิดนึง เห็นไหมคะ เตยปลูกเป็นแถวเลยนะคะ เขาแนะนำมาก็เลยเอามาทดลองดูค่ะ ถ้าผลผลิตออกมายังไง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามอีกทีนะคะ ส่วนข้างบนนะคะ เป็นหญ้ารกเป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะ